ขึ้นเท่านั้น short ไม่ได้ อย่างเงี้ย hedge fund ทำได้ทุกท่า ถ้าอะไรก็ตามในโลกนี้ที่คิดออกทำได้หมดเลย กฎหมายยอมให้ เพราะว่า นึกภาพอย่างนี้นะคะว่า กองทุนรวมเหมือนคุณกีตาร์นั่งตกปลาที่ Lake Geneva น้ำใสสุดๆ เห็นปลาทุกตัว
ค่ะ
อย่างเงี้ย hedge fund เหมือนเรือดำน้ำเหมือน submarine ที่แบบดำลงไปก้นทะเลลึกเพื่อตามหาปลาตัวใหญ่มาก
ค่ะ แล้วสะเทินน้ำสะเทินบก
สะเทินมาสะเทินแล้วไม่มีใครรู้ว่าใต้ทะเลนั้นทำอะไรบ้าง
ค่ะ
มันคือภาพนั้น ยกตัวอย่าง Bridgewater นะคะ Bridgewater ของ Ray Dalio เนี่ยเป็น hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาเล่นกับ macro economic เขามีทีมที่นั่งดูนี่แหละค่ะว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์ interest up ที่ China มันทำให้ price ของ oil เนี่ย movement เป็นยังไง หรือเวลาที่เกิดเรื่อง inflation มีปัญหาที่อเมริกากระทบกับ corporate earnings ยังไงในยุโรป เนี่ยคือสิ่งที่ hedge fund ทำ